การที่แกเอาสูตรดั้งเดิมของที่ร้าน มาบิดเป็นอาหารอย่างอื่นแบบเนี้ยฉันไม่ยอม
หนูไม่ได้อยากให้อาหารไทยอ่ะ มันหายไปกับคำว่า ดั้งเดิมอะแม่ Thank you all for joining us today. Before making your investment decision, I truly hope you enjoy it. And that we will be able to serve this very dishes at Sumai.
Our first dish is ส่วนทองใบยำทวาย a refreshing melee of blanched chili peppers, eggplant, banana blossom, Thai morning glory, and bean sprouts. The kelly shield for a crisp bite, topped with the fresh scallop slices, sesame seed, and crispy shallot. We serve over ice with the pickled cucumber and carrot. Our next dish is บัวล้อมบึงเมี่ยงคำดอกบัว A refining reincarnation of the classic เมี่ยงคำ Petal, lotus petal cradle in vibrant filling of dry shrimp, cashew nut, young ginger, and and bird eye chili. Yes. And we blend the sauce is a tangy shallot lime sauce. And we finish with a toast coconut and we tender shaving of young coconut for an elegant bite-sized delight. Thank you so much. ทานให้อร่อยนะคะ Thank you so much. ทานให้อร่อยนะคะ Thank you so much.
ทำไงดีอะพี่ข้าว จะต้องเสิร์ฟจานถัดไปแล้ว แต่ว่าแม่ยังไม่กินเลยอะ
ของแม่ไม่ต้องเอาออก
Next is a โพสมบูรณ์มัสมั่นไก่ย่าง Grilled chicken infused with the subtle smokiness of lychee wood, formed with the Chinese cooking wine, paired with the silky raisin infused potato puree and complemented by a rich salted massaman curry sauce. Thank you so much. ทานให้อร่อยนะคะ
This man could be okay, though looks very strange.
For our first main course, I would like to invite Miss Khao Hom to introduce the dish.
This was the last dish that we decided to include in the course. I believe good for this modern taste. Cannot sell, carry emotions, tell your story, those who hear it. In Thai culture, many people consider simple dishes like this as comfort food. It may look ordinary, right? But my grandma, my grandmother, she told me it had a kind of magic. It was the only thing that could get my mother to go to school. Grandma used to cook this for my mother whenever she was sick or fussy. I only learned this story recently, and I found it it's so funny because that my mother, that my mother, she did the same thing for me when I was a child. Even though Grandma's memories is fading now, and this the only one story she never forgets. And so, this is our Tears of Care Gang Liang. A special simple dish.
โปรดทานให้อร่อยค่ะ
แม่แม่จะไม่ยอมรับอาหารของหนูเลยใช่ไหม มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอแม่ ถึงแม่จะไม่ชอบอาหารของหนูก็ไม่เป็นไรนะ หนูขอบคุณนะ แม่ให้หนูได้ลอง
แล้วแม่บอกตอนไหน ว่าแม่ไม่ชอบ รสชาติอาหารของแก เหมือนของตากับยาย แกไม่ได้ทำให้มันผิดเพี้ยนไปเลย
แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
แม่รู้สึกผิดเลย แกเก่งมาก อาหารของแกอร่อยมาก กลับไปเถอะลูก คนเขารอกินอาหารของลูกอยู่
แม่จะไม่ยอมกินของหวานก่อนเหรอ
ไว้แม่จะพายายไปกินด้วยกันที่ร้านของแกนะ เก่งมาก เก่งมาก ลูกแม่เก่งที่สุดเลย The best Kantana I ever had. ยินดีด้วยค่ะ
Thank you so much.
เดี๋
ยวก่อน คือไหนๆแล้วพวกนายทั้งสามคนสนใจที่จะไปทำงานร้านอาหารใหม่ของฉันไหม
คือฉันยังไม่ถอดใจเรื่องที่จะกลับไปหรอกจ้ะ
คือฉันก็ไม่ได้อยากบังคับอะไรนักหรอก แต่ว่า ถ้าไหนๆแล้วพวกนายไม่มีที่ไป
ยาย หายไปไหน หอมเห็นกำไลของยายไหมเห็นกำไลของยายไหม
หนูคืนให้เขาไปแล้วจ้ะยาย
อะไรนะ ข้าวหอม หนูขโมยกำไลของยายไปเหรอ ฮะ
ยายต่างหากที่ขโมยกำไลของฉันไปตั้งแต่แรก
ขโมยยังไง
หรือว่า ยายรู้ว่ากำไลนั่น เดินทางข้ามเวลาได้
หมายความว่ายังไงอะ
ในวันนั้นที่กูขึ้นมาเอากำไล กูเห็นรูปยายทองใบอยู่กับปู่โพด
แม่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นสิยายเกิดอะไรกันแน่อะ
บัว ถึงเวลาละที่จะต้องเล่าให้ข้าวหอมฟังว่าความจริงเป็นไง
แสดงว่า ปู่โพดของฉันข้ามเวลามาที่นี่ได้จริงๆสินะ
โพดไม่ได้ข้ามเวลามาที่นี่ ฉันนี่แหละฉันเป็นคนที่ข้ามเวลามาที่นี่ต่างหาก
แม่ของฉัน เดินทางมาจากอดีต ด้วยกำไลอันนั้น
ตอนนั้นน่ะ ฉันพบกับนายโพธิ์ ที่บ้านหลังนี้ เราสองคนต่างตกหลุมรักกัน และช่วยกันสร้างร้านสูตรสยามขึ้นมา แล้วเราก็ มีบัวและบูรเป็นพยานรักของเรา
พ่อบูรงั้นหรือ
อืม
หากเป็นเช่นนั้น แล้วพันเอกโพธมาอยู่ในยุคของพวกฉันได้อย่างไรล่ะจ๊ะ
คือหนึ่ง บูรได้แอบเอากำไลของฉันไปเล่น แล้วตอนนั้นทั้งนายโพธิ์ แล้วก็บูร ก็หายตัวไป ฉันคิดว่ากำไลนั้นน่ะ คงจะพาเขาหลงไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ฉันคิดว่า ฉันคงจะไม่ได้เจอพวกเขาอีกแล้ว จนกระทั่ง กำไลเนี่ยกลับมา ฉันก็เลยรู้ว่าที่ที่เขาไป คือที่ที่ฉันจากมา
ยายก็เลย ยึดกำไลของไอ้บัณฑูร เพื่อที่จะกลับไปหาคนรักสินะจ๊ะ
ฉันคิดถึงนายโพธิ์ ฉันอยากจะเจอเขาอีกสักครั้งหนึ่ง ก่อนที่สมองฉันจะลืมเขาไปแล้วจำเขาไม่ได้
ปู่โพธและพ่อบูร พวกเขาคงมีชีวิตที่สุขสบายดีนะย่า ปู่เคยบอกฉันว่าปู่มาจากที่ที่ไกลมาก และบอกว่าคิดถึงบ้านอยู่เสมอ ฉันสัญญานะย่า ว่าฉันจะรีบหาวิธีใช้กำไลเพื่อพาย่ากลับไปหาปู่อีกครั้ง
ขอบใจลูก
แต่ถ้าย่าเจอปู่อีกครั้ง ฝากบอกปู่ด้วยนะจ๊ะ ว่าฉันอยากเลิกเป็นทหาร ฉันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะจ๊ะ
โอเค